การโจมตีของทหารไทยมุ่งเบื้องการปิดด่านเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์มุ่งเรื่องของการลุกคืบเป็นสําคัญ3ยุทธการหลักนะครับที่ดาเนินการอยู่ในปัจจุบันประสบความสําเร็จเป็นอย่างมากเขมรขวัญกําลังใจก็ไม่มีนะครับทหารก็พ่ายแพ้นะครับ,รรก,นะรบก็อ้างว่าพอมีเครื่องบินฐานไทยพยายามปกปิดจริงๆแล้วเครื่องบินเนี่ยมันต้องใช้นําไปก่อนแล้วค่อยทหารลาบทีหลังเป็นหลักการรบปกติอยู่แล้ว สวัสดีครับพรอกับผมเทษศักดิ์จิมกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์ครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศวันนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเวเนซุเอลาที่ใกล้จะเกิดสงครามเข้ามาทุกทีสหรัฐอเมริกาบ,บีบทุกวิธีทางในขณะที่เรื่องราวของคำเมนกับไทยยังคงเป็นประเด็นในเรื่องของการเจราจาหยุดยิง ฝันร้ายคืนคริสต์มาสพายุถล่มแคลิฟอร์เนียน้ำท่วมดินถลม่มดับสามชีวิตพายุฝนรุนแรงที่ถล่มหลายพื้นที่ของรัฐแคลิฟอร์เนียในช่วงคริสต์มาสทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มวงกว้างมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสามศพสังเวยคืนวันคริสต์มาส หน่วยงานพยากรณ์อากาศของสหรัฐคาดการว่าพายุฝนรุนแรงจัดจะยังคงส่งผลกระทบต่อเนื่องไปจนถึงวันศุกร์ตามเวลาท้องถิน่นโดยบางพื้นที่ของเทศมนทลลอสแอนเจลิสมีปริมาณฝนสูงถึง11นิ้วทำให้ทางการต้องสั่งอพยพป,ประชาชนในหลายจุดและปิดถนนสายหลักหลายเส้น มีรายงานว่าหน่วยกู้ภัยต้องเข้าช่วยเหลือประชาชนหลายครั้งรวมถึงกรณีผู้ประสบภัยติดอยู่ภายในรถยนต์ขณะที่ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วด้านผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียกาวินนิวซัมได้ประกาศภาวะฉุกเฉินในนครลอสแอนเจลิสและหลายเทศมนทลทางตอนใต้ของรัฐตั้งแต่วันพุทธที่ผ่านมาโดยจนถึงช่วงเย็นวันพฤหัสบดีมีประชาชนกว่าหนึ่ง0คนทั่วรัฐประสบปัญหาไฟฟ้าดับ ศูนย์พยากรณ์อากาศของสหรัฐหรือ US Weather Prediction Center เตือนว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันหลายจุดพร้อมระบุว่าลำธารและแหล่งน้ำจำนวนมากอาจเอ่อล้นและอาจส่งผลกระทบต่อแม่น้ำสายใหญ่ไม่กล้าบอกสื่อนอกตีข่าวเมียฮุนมาเน็ตเข้าร่วมพิธีศพของบรรดาทหารที่เสียชีวิตในปะทะตามแนวชายแดนกับไทยตามรายงานของ AFP อ้างอิงโพสต์บนเฟซบุ๊กอย่างเป็นทางการแต่ระบุความเคลื่อนไหวครั้งนี้มีขึ้นแม้ว่าทางพนมเปญไม่เคยถแถลงตัวเลขความสูญเสียด้านกำลังพลใดๆความขัดแย้งด้านชายแดนที่มีมายาวนานระหว่างสองชาติอาเซียนได้โหมกระพือขึ้นอีกรอบในเดือนนี้สังหารผู้คนไป23รายในฝ่ายไทยเกือบทั้งหมดเป็นทหารและพลเรือน21รายในกัมพูชาตามรายงานของ AFP อ้างอิงการนับอย่างเป็นทางการอย่างไรก็ตามสื่อมวลชนสัญชาติฝรั่งเศสแห่งนี้ระบ,บุว่าฝ่ายกัมพูชาไม่ถแถลงอย่างเป็นทางการใดๆกับจำนวนกำลังพลที่เสียชีวิตไปนับตั้งแต่การสู้รบรอบใหม่ประทุขึ้นในวันที่7ธันวาคมในข้อความที่โพสต์บนเทศเฟซบุ๊กของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตในช่วงค่ำวันพุธ24ธันวาคม ปิจันธรรมนูนีสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งได้แสดงความเคารพสรรเสริญบรรดานายทหารที่เสียชีวิตในการสู้รบเพื่อปกป้องดินแดนจากสิ่งที่เธอกล่าวหาว่าเป็นการรุกรานของไทยผู้เป็นศัตรูรูปที่โพสต์บนสื่อสังคมออนไลน์เป็นภาพที่เธอถือทูบและปลอบโยนผู้คนใกล้ๆป้ายชื่อและรูปภาพของนายทหารที่เสียชีวิตอย่างน้อยสองคน มันน่าเศร้าเป็นอย่างยิ่งสำหรับประเทศและครอบครัวโพสระบุพร้อมเผยว่ารูปดังกล่าวเป็นภาพที่ปิดจันธ์ธมนูนีกำลังเข้าร่วมพิธีศพในจังหวัดตาแก้วส่งสัญญาณกดดันรมวกตสหรัฐต่อสายคุยกับหุนมาเนตฝ่ายเดียวเสนออำนวยความสะดวกเจรจากับไทยมาโกรูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐในวันพฤหัส,สบดี 25ทธันวาคมแสดงความกังวลต่อสถานการณ์ความรุนแรงที่ยังคุกรุ่นระหว่างกัมพูชาและไทยในการพูดคุยทางโทรศัพท์กับฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาพร้อมเสนออำนวยความสะดวกการเจรจาระหว่างสองชาติเพื่อนบ้านอาเซียนรูบิโอเน้นย้ำว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐปรารถนาสันติภาพ และความจำเป็นที่ต้องปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์อย่างเต็มรูปแบบทอยถแถลงของกระทรวงการต่างประเทศอเมริการะบุทั้งสองประเทศลงนามในข้อตกลงสันติภาพในเดือนตุลาคมณนะเวทีประชุมซัมมิตอาเซียนณนะกัวลาลัมเปอร์เมืองหลวงของมาเลเซียโดยประธานาธิบดีทรัมป์และอันวาอิบราหินหนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย เป็นสักขีพยานแต่ปฏิญญาดังกล่าวถูกระงับไปตามหลังทหารไทยหลายนายได้รับบาดเจ็บจากทุ่นระมิดในจังหวัดที่อยู่ตามแนวชายแดนท่านรัฐมนตรีรูบิโอเน้นย้ำต่อไปว่าสหรัฐเตรียมอำนวยความสะดวกการหารือต่างๆเพื่อรับประกันสันติภาพและเสถียรภาพระหว่างกัมพูชาและไทยถ้อยถแถลงระบุ ไม่เอาแล้วคว่ำบาทอินเดียเลิกทำตามคำสั่งสหรัฐหันกลับมาซื้อน้ำมันของรัเสเซียโรงกลั่นน้ำมันเอกชนรายใหญ่ของอินเดีย Reliance Industries ได้หวนกลับมาซื้อน้ำมันดิบของรัเสเซียหลังจากก่อนหน้านี้เคยระง,งับจัดซื้อตามมาตรการคว่ำบาทของสหรัฐตามรายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์ก รัฐบาลสหรัฐกำหนดมาตรการคว่ำบาตรเล่นงานรอส n e เมฟและลุกออยสองบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ที่มีรัฐรัเสเซียเป็นเจ้าของในเดือนตุลาคมบอกว่ามาตรการนี้มีเจตนาเพื่อเพิ่มแรงกดดันต่อภาคพลังงานของรัเสเซียเกี่ยวกับความขัดแย้งในยูเครน มาตรการคว่มบาตรดังกล่าวทำให้บริษัทต่างๆทั่วโลกในนั้นรวมถึงบรรดาโรงกลั่นอินเดียปรับลดการทำธุรกรรมกับสองบริษัทน้ำมันรายใหญ่ของมอสโกก่อนเส้นดายวันที่21พฤศจ,จิกายน อย่างไรก็ตามล่าสุดแหล่งข่าวใกล้ชิดกับประเด็นนี้เปิดเผยกับบลูมเบิร์กในวันพุทธที่24ธันวาคมว่า Reliance Industries กำลังเสาะหาน้ำมันดิบลดราคาจากแหล่งที่มาที่ไม่ถูกคว่ำบาตร ทางบริษัทได้ติดต่อเรือบรรทุกน้ำมัน a ัฟราแม็ของรูสเอ p o r t บริษัทสัญชาติรัสเซียและกำลังอยู่ระหว่างลำเลียงน้ำมันไปยังโรงกลั่นจำนาการที่มีศักยภาพกลั่นน้ำมัน660,000บาร์เรลต่อวันและเป็นโรงกลั่นที่ป้อนอุปทานสู่ตลาดเชื้อเพลิงภายในประเทศ สถานทูตกัมพูชาในหลายประเทศเตือนพลเมืองของตัวเองและนักท่องเที่ยวให้หลีกเลี่ยงเดินทางไปกัมพูชาผ่านสนามบินไทยหรือสายการบินของไทยอ้างเผชิญปัญหาที่ไม่เป็นธรรมมากมายเมื่อวันพฤหัสบดีที่25ธันวาคม2568สถานทูตของกัมพูชาในหลายประเทศเช่นออสเตรเลียอังกฤษและญี่ปุ่นออกประกาศผ่านเพจ Facebook อย่างเป็นทางการของตัวเอง เตือนให้พลเมืองและนักท่องเที่ยวหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านสนามบินไทยหรือสายการบินของไทยเพื่อเข้าสู่กัมพูชาอ้างต้องเผชิญกับปัญหายุ่งยากเกินปกติมากมายประกาศของสถานทูตกัมพูชาประจำ Australia ออสเตรเลียอ้างว่ามีรายง,งานเกี่ยวกับความยากลำบากที่นักเดินทางไปยังราชอาณาจักรกัมพูชาต้องเผชิญในระหว่างการต่อเครื่องหรือทรานสิตในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักเดินทางชาวยุโรปบางส่วนที่ต่อเครื่องในประเทศไทยได้ถูกตรวจสอบด้วยมาตรการที่เกินกว่าเหตุและไม่สมเหตุสมผลมาตรการดังกล่าวรวมถึงการซักถามและขั้นตอนการดำเนินงานที่ยาวนานก่อนขึ้นเครื่องการเรียกร้องหลักฐานแสดงทรัพยากรทางการเงินที่เพียงพออย่างไม่ยุติธรรมและการตรวจสอบการจองที่พักในกัมพูชาอย่างเข้มงวดเกินไป ประเด็เนเรื่องของเวเนซุเอลานะครับที่ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกานำเรือรบไปตรึงกําลังที่บริเวณทะเลแคริบเบียนนะครับนอกจากนั้นก็มีการโจมตีเรือที่ผ่านไปมากว่า20ลําม,มีคนเสียชีวิตกว่า88รายนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการยึดเรือบรรทุกน้ํามันนะครับของเวเนซุเอลาทั้งหมดนะครับที่ผ่านหน้าน้ําทะเลแคริบเบียน ในขณะที่มีการแชร์ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเสริมกําลังในทะเลแคริบเบียนเพิ่มเติมนะครับท่ามกลางความตึงเครียดกับทางฝั่งเวเนซุเอลาเพิ่มเติมอีกนะครับแล้วก็มีการจัดวางกําลังใกล้เวเนซุเอลาโดยผ่านการเพิ่มกําลังพลในทะเลแคริบเบียนท่ามกลางความตึงเครียดนะครับระหว่างสหรัฐอเมริกานะครับกับเวเนซุเอลาซึ่งบัวสวิต e e t j ได้รายงานในเรื่องนี้ในขณะที่มีการตัดท่อน้ําเลี้ยง นะครับโดยสหรัฐอเมริกาเน้นกัดกันน้ำมันนะครับของเวเนซุเอลาตลอด2เดือนข้างหน้านะครับเจ้าที่ได้มีการระบุกับรอยเตอร์นะครับบอกว่าทางสหรัฐอเมริกานะครับได้มีคำสั่งจากทำเนียบขาวหรือทางชวมให้มุ่งไปบังคับใช้มาตรการกัดกันน้ำมันของเวเนซุเอลาเป็นเวลาอย่างน้อย2เดือนซึ่งบ่งชี้ว่าขณะนี้วอชิงตันสนใจที่จะ ใช้มาตรการเศรษฐกิจมากกว่าการกดดันทางทหารนะครับซึ่งก่อนหน้าน,นั้นก็มีรายงานว่าจะนำกำลังทหารบุกเข้าไปในพื้นที่แต่ปรากฏว่ารัสเซียกับจีนนะครับไม่เห็นด้วยและยืนข้างเวเนซุเอลานะครับสถานการณ์ตอนนี้ในทะเลแคริบเบียนเวเนซุเอลาก็เป็นไปได้วยความตึงเครียดส่งผลต่อสภาวะเศรษฐกิจของโลกด้วย ่จังเลยดูดอนนี่เ็กเก็นเข้าไปใหม่นั่งคนนะสวัสดีจากอำเภอกันทละลักษ์วันที่24ธันวาคมสถานการณ์ล่าสุดหลังการประชุม GBC ซึ่งทางคณะของกัมพูชามาก็สายมาประชุมอยู่35นาทีก็กลับไปและตอนหัวค่ำมันก็ยังยิงมาอยู่ ก็ควรจะตั้งคำถามครับว่าต้องการเจราจายหยุดยิงเพื่อสันติภาพที่ยั่งยืนหรือจะมาตุกติดเพื่อซื้อเวลาเติมของเติมกำลังพลแล้วก็กลับมาทำแบบเดิมพวกเราสูญเสียไปเท่าไหร่ทหารกล้าทุกท่านที่ออกรบปกป้องชีวิตประชาชนพวกเราอยู่จนถึงทุกวันนี้บาดเจ็บล้มตายเอาชีวิตเข้าแลกกันไปเท่าไหร่ พลเรือนประชาชนลูกหลานของเราที่ถูกระเบิดที่เขาไม่ได้ผิดอะไรเลยที่เสียชีวิตไปฟรีๆเท่าไหร่ประชาชนที่อบพยพไม่ได้กลับบ้านกับช่องเลือดสวนไดนาวัวควายตายทิ้งหมดไม่ได้ทำมาหากินเราเสียหายเดือดร้อนไปเท่าไหรทหารและประชาชนชายแดนเสียเลือดเสียเนื้เสียน้ำตามาจนถึงจุดนี้เราจะไม่เอาสันติภาพจองปลอมแบบรอบที่แล้วเด็ดขาด เพราะฉะนั้นแสดงความจริงใจออกมาครับว่าจะยุติการยิงจะรับผิดชอบผลของการกระทําของตัวเองทุกสิ่งที่ผู้นาและทหารกพูชาละเมิดกติกาสากลทําร้ายพลเรือนไทยวางทุดระเบิดออกมายอมรับรับผิดชอบหาทางออกร่วมกันและสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนแสดงความจริงใจนั้นออกมาสิครับแต่ถ้าจะทําเป็นมาขอคุยขอยุติการยิงเพื่อซื้อเวลาในการเติมอาวุธเติมกระสุนเนติมกําลังพลแล้วมาทําร้ายประชาชนไทยอีกคุณเล่นผิดคนแล้วครับ ทหารทั้งแนวหน้าแนวหลังประชาชนไทยจะไม่ยอมให้คุณมาทําร้ายเราอีกแล้วไม่ไม่ไม่แกรักภายยังចូលจัดลวงจัดខ្លួនឯងម៉ែនេះអារุกរุกអារุกភាពដែលថៃគេផុសគេថាជិះបានគ្រប់ប្រព័ន្ធភាសាតាកបីយងហើយលើដើភុយនៅខាងបណ្ដាញសង្គមខ្មែរគេយោថៃបោកតេអូបែកធ្លាយហើយអីហើយអីហើយរហូតដល់ page myon tv ប៉ុន្តែរូបភាពនេះអាចចេញនៅ myon tv ហើយឡើងមានកិត្តញឹកឆ្ងល់ទេហេតុអីមិនប្រឹងលាក់ប្រឹងលៀមប្រឹងលួងចិត្តខ្លួនឯងម៉ែនៅពេលសាសពលរា民ធំធំធំគេគេគេផ្សាយជាលក្ខណៈថាឆៃបានផោសថាគេបានគ្រប់គ្រងប្រស័តតមនប៉ុន្តែសុខថាក្រសួងកាបាយជាតិខ្មែរវិញចេញបកស្រាយយ៉ាងណាហើយបើសិនជាថាអានឹង ai អានឹងបដិទ្ធអញ្ចឹងគេស្បាច់ផ្ដាច់ស្ពៀន og គេផ្ដាច់ស្ពានមេទឹកគេឈូសវងមូលវងមូលឡាស្អីគេនេះអានឹងអេអាយដែរអីប្រឌិតដែរអីដល់ខ្ញុំនិយាយទៅថាខ្ញុំមិនកាន់ជឿខ្មែរខ្ញុំចាំនិយាយការពិនហើយយើងអួតថាយើងជីវន់រងគ្រោះថៃឈរពីននៃរូបភាពហ្នឹងបែក clearing ហើយថៃថោកទៀតណាស់យករូបភាពថត green screen អអាអា អា স্ক্রিন បាយតោកនឹងយកមកកាត់តអញ្ចឹងបើគេថតអញ្ចឹងមែនគេបញ្ជាក់អារូបថតនឹងឲ្យពួកអ្ហែងខែឃើញពួកអ្ហែងយកនេះរូបរូបថតដែលមានអាផ្ទាំងខៀវសម្រាប់កាត់តនេះមកដាក់នេះបើស្ថាយវាថតអញ្ចឹងមែននឹងវាយកមកឲ្យហែងផុសគ្រប់គ្នាអញ្ចឹងអីមកបានតែខ្លួនឯងលួងចិត្តតែខ្លួនឯងទេទាំងអានេះសរសេរផុសទាំងអានេះអីនោះទេ គេមកលួងចាត់ខ្លួនឯងមកឆើមកឆើទេការពុតទទួលយកទៅហើយបំពុលចុយម្រាយបំពុលពរមៀនប្រាំងលើកការចែកអាហ៊ុនសែនមួយខ្លាំងហ្នឹងចំពោះខ្ញុំខ្ញុំជឿតែប្រស័តអក្សរតបាក្រប3គឺថៃកានកាប់ខ្ញុំមកលួងចាត់ខ្លួនឯងទេព្រះខ្លួនអង្គនុយតជួយប្រទេសខ្លួនអង្គរាប់មើทหารខ្លួនអង្គនឹងណួយគក់ខ្នេអខំមករົບអឲ្យប្រទេសជាតិ กูเคเนียคอมมอจากปเปลเอนมมจากโกนมมจากไม่เอามอก็อยังงาเทเนเงือบโม,มก็นามือเตะกลายเกิดซบหนูซบน่อคางปรีหนูซบน่อคางประเทศหนูต่โมอมือไม่นาตีนตงปเปียอัดคลิปพิมพ์เป็นพิมพ์ะเนาะมมมือทำอย่างเงียบประมาณเนี้ยกัวคิเนียคอมรอบออยปลาจอลยังจะแก,กจะแก,กอ,อีซีมนะกินเาเธอพิทีอ,อ่อยเราออันนี้มันเนื้อดมันเนื้อทั้งคนนะมันเมียนโกนมันเมียนแม่เมียนเอาคนเองนะไม่เงยจะนับ ម៉ៃដេញស្នាប់ពេកបើដេញស្នាប់ຫນួយបរិចារជ្រឿនជ្រឿនបរិចារឲ្យវាមកយួរសព Khmer មានតែសពថៃទេ10000ណាបើសពថៃមិនទៀនក្នុងពាកថៃឈុតឋានកម្ពុជាណាក្នុងរែងកាត់ឈុតឋានកម្ពុជាផងប៉เนาะក៏เปือนเปือนអុយឃ្លងអាឆៃដេនអើយនោះកើតវារែកស្នាប់នេះនំគ្នាមករឺមືសពយកទៅធ្វើពិធីឲ្យគ្នាឡាគ្នាខំរົບឲ្យលល្អអាចមើលដល់ចេះស្ថានភាពបច្ចុប្បន្នណាជាស្ថានភាព ធនធលដែលក្រោមរបបហ៊ុនសែន40ឆ្នាំនេះយើងមិនដែលឃើញថាសេដ្ឋកាវាធនធលដល់កម្រិតហ្នឹងសូមបងប្អូនសម្័យគិតថាបើសង្គ្រាមនេះនៅតែបន្តប្រហែលថ្ងៃប្រហែលសប្តាហ៍ប្រហែលខែទៀតចុះណាតើប្រទេសកម្ពុជាមានមជ្ឈបាយតតាំងជាមួយថៃទេ ឥឡូវនេះយើងធ្លាប់ណាយើងមានសัมពរៈខ្លះប៉ុន្តែពេលច្បាំងគ្នានេះគឺសัมពរៈយើងវាមានវាមានកម្រិតតាណាណាផ្ដល់មជួយឲ្យយើងណាណាមកជួយយើងដូចខ្ញុំនិយាយពីដើមទីអត់មានណាណាមកជួយរបស់ហ៊ុនសែននេះពីពោះជារបស់ចៅ ভিয়েতনাম មកជួយចៅអានោះគឺចូលដៃជាមួយចៅហើយអញ្ចឹងប្រទេសកម្ពុជាឯកៅអាអស់មានសំភារៈអស់មានក្របរឹមសាវយកមកតទល់ជាមួយថៃតើពេលហ្នឹងវាទៅជាយ៉ាងម៉េចពេលហ្នឹងយើងរងគ្រោះតាំងតែធ្ងន់ថែមទៀតតើពេលនោះណាតើស្ថានភាពសវាទៅជាយ៉ាងម៉េចហើយកុំមើលតើស្ថានភាពស មើលស្ថានភាពហិរញ្ញ mathop ហ៊ុនសែននឹងនោះដោយសារចោចិនចំរាប់ពាន់លានដុល្លារពាន់លានដុល្លារដល់លើអាកាស៊ីណូអាលបៃស៊ីសងអាសកម្មភាពអុក្រិតកម្មឆ្លងដែនអនឡាញនោះណាត្រូវបញ្ចប់ចង់បញ្ចប់ចង់ឬមិនចង់គឺវាត្រូវបញ្ចប់ហើយប្រព័ន្ធវាមានបំផ្ទុះតលាក់ក៏បាយឯងវាបញ្ចប់ដល់ខ្លួននេះអញ្ចឹងហ៊ុនសែននឹងនោះយ៉ាងម៉េចមួយយ៉ាងមិនទៀតពលរដ្ឋខ្មែរ ពលករខ្មែរពីលៀនអ្នកនៅប្រទេសថៃសេដ្ឋកិច្ចប្រទេសកម្ពុជាណាដែលអាចដំណើរការទៅបានណាគឺមួយផ្នែកធំដោយសារខ្មែរនៅក្រៅប្រទេសផ្ញើលុយទៅឲ្យបងប្អូនមកឲ្យនៅស្រុកខ្មែរផ្ញើលុយដើម្បីរស់ផងដើម្បីសាងបំណុលផងតែឥឡូវនេះណាតែយញជំនឿខ្មែរពលករខ្មែរពីលៀនអ្នករស់នៅប្រទេសថៃតើរស់បាន ដល់ណារស់បានយ៉ាងម៉េចរស់បានជាធម្មតាគេបើអត់មានមកឈប់បាយផ្ញើលុយមកស្រុកខ្មែរណាតើគ្រួសារខ្មែរណារស់យ៉ាងម៉េចពលករខ្មែរម្នាក់ណាចិញ្ចឹមពលរដ្ឋខ្មែរយ៉ាងតិចដល់ក២លានអ្នកនៅស្រុកខ្មែរដែរអញ្ចឹង២លានអ្នកនៅថៃចិញ្ចឹមពលរដ្ឋខ្មែរ5 6លានអ្នកហ៎អញ្ចឹងអ្នកណាអ្នកអ្នកចិញ្ចឹមបើយើងបាត់អព្ភព តែយើងធ្លាប់ទទួលពីថៃមកតាអ្នកណាអ្នកចិញ្ចឹមតើຮູ້យ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងវាជ្រួលច្បល់ហើយមិនតែរឿងសឹកទេណាច្បាំងគ្នាដល់ដល់នេះខ្ញុំមិនអាចយាយប៉ុន្តែបើនិយាយពីជីវភាពប្រជាពលរដ្ឋគឺធន់ធមមែនតើបើឋានិកាសម្រាប់ទ្រតรงរបបហ៊ុនសែនដែលអត់មានពួកចៅផ្ដោតឋានិកាឲ្យនោះដោយមុនទៀតអានឹងក៏ធន់ធមមែនតើខ្ញុំជឿថារបបហ៊ុនសែនណាទីកាន់តា ชรีเอร์ต,รตนชีเต์ไ,ไทกักิดังจ่างกิทาคิบอนตอไวทีเตคนสายนั่งหนึ่งตุนไตตุนเชิงครัวไอ้เฮ้ยไปอ,อกวอ,ดดอด๋อลยไปอชด้อเฮ้ยเครื่องอาวุธนี่อัลมีนนะช่วยเดว่าบคนสายนี่นเธอไอสกมไอก้าเรื่องของไทยกับขมน,นะครับหลังจากที่ขมิมีการทำหนังสืออย่างเป็นทางการมาขอทําการเจรจารหลังจากที่มีการเปิการเจรจารเกิดขึ้นตอนแรกบอกว่าขมิจะไม่เจรจารในประเทศไทยจะไปเจรจารที่มาเลเซียแต่ไทยก็ไม่ยอม สุดท้ายขมินก็ยอมทําการเจรจานะครับขมินก็วอยวายบอกว่าวต้องใช้เครื่องบินรบนะโวไทยต้องใช้เครื่องบินลบนะเพราะหวังปกปิดความพ่ายแพ้ในสมรภูมิภาคพื้นดินรับดีสำนักนายกของขมรนนะครับระบุระหว่างสงครามไทยขมรนเป็นบางอย่างที่กัมพูชาไม่มีการพ่ายแพ้และไทยไม่มีทางชนะเขาชี้ว่า การที่ไทยใช้เครื่องบินขับไล่ทิ้งบอมลึกเข้าไปในดินแดนของเขมรไม่ใช่ชัยชนะแต่เป็นเพียงความพยายามปกปิดความประชัยในสมรภูมิคือเขมรก็ยังคงไม่ยอมรับเอาพูดง่ายในขณะที่เขมรก็ยังมีการเรียกร้องนะครับให้ทุกชาติหมดใช้เครื่องบินของการบินไทยกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมโดยกระทรวงการต่างประเทศของเขมรน,นะครับออกคําแนะนําให้กับชาวเขมรชาวต่างชาติ นะครับระงับการใช้สายการบินต่างๆของไทยเป็นการชั่วคราวนะครับเรียกว่าเป็นการเซ็นชันประเทศไทยนอกจากนี้ยังไม่จบนะขเขมรเนี่ยทำหนังสือมายังประเทศไทยขอเจราจาสงบศึกโดยมีเงื่อนไขสําคัญด้วยนะครับว่าไทยจะต้องออกจากพื้นที่ที่เข้าทําการยึดครองทั้งหมด11จุดอ้างว่าเป็นพื้นที่ของขมรเขมรจึงจะทําการหยุดยิงนะครับนั่นคือคําตอบเลยนะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับทั้งเล่นงานไทยยังไม่หยุดยังมีพฤติกรรมนะไม่หยุดนะครับแล้วบอกจะมาขอเจราจาหยุดยิงนะครับแล้วก็หลังจากที่ทรัมป์หลังจากที่จีนก็มีการเจราจาขอให้มีการหยุดยิงก็คงเป็นคตอบว่าหยุดไม่ได้นะครับสาเหตุที่กคนเทนมาเจราจาหยุดยิงในช่วงเวลานี้เพราะอะไรเพราะใกล้ปีใหม่นะครับกําลังพลตัวเองก็พ่ายแพ้สภาวะเศรษฐกิจก็ตกต,กต่ําแก้ปัญหาภายในประเทศก็ไม่ได้ นะครับโลกกําลังล้อมขมรน,นะครับการโจมตีของทหารไทยมุ่งเบื้องการปิดด่านเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์มุ่งเรื่องของการลุกคืบเป็นสําคัญ3ยุทธการหลักนะครับที่ดาเนินการอยู่ในปัจจุบันประสบความสําเร็จเ,เป็นอย่างมากขมขวัญกำลังใจก็ไม่มีนะครับทหารก็พ่ายแพ้นะครับ,าารก,นะรบก็อ้างว่าพอมีเครื่องบินทหารไทยพยายามปกปิดจริงๆแล้วเครื่องบินเนี่ยมันต้องใช้นําไปก่อนแล้วค่อยทหารลาบที่หลัง เป็นหลักการรบปกติอยู่แล้วนะ <c oughs> ซึ่งทางเขเมรเนี่ยก็อ้างนั่นก็ฟันตรงได้เลยฮะเกมนี้ยังไม่จบถึงแม้จะมีการเจรยจาก่อนสิ้นปีอีกรอบหนึ่งนะครับเกมนี้ยังไม่จบศึกระหว่างไทยะเขเมรนยังคงจะต้องดําเนินการต่อไปจนกว่าจะมีผู้แพ้ชนะอย่างชัดเจนและแน่นอนจะต้องไม่จบในรัฐบาลอนุทินชาญวิทกุลนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศ เข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทิอศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ